วันนี้ก็วันที่9เดือนธันวา วันก่อนได้ทำคลิปไปทีอีกแล้ว นี่ก็มาแลใบ ติดตามใบที่เคยฉีดวันก่อน ครั้งที่แล้วเมื่อเดือนที่แล้วมึงฉีดทีนึง ตอนนั้นก็ไม่แตกยอดที ทีนี้ก็เริ่มออกตายอดออกมานิด นิด ก็ ใบก็เขียวเข้มดีขึ้นมาแล้ว วันนี้ก็มาฉีด ไปได้ ฉีดยา เปรียบไฟ ช่วงนี้มัน ช่วงนี้สำคัญเลยช่วงแตกตา ช่วงก็เรียกช่วงอะไรช่วงหางประตู หลบเตียมันจะอยู่ในกลีบหัวยอดเป็นนี้นะ นี่วันนี้ก็วันที่9ผ่านมาเกือบเดือน อ่อนเดือนว่า นี่มาอัปเดตกันไหม รอบที่แล้วนี่ตอนนี้แหละ จำได้ไหม รอบที่แล้วนี่ตอนนี้ รอบที่แล้วที่มาเล่แล้ว มีนอนกิน นี่ก็ เริ่มแตกยอดแล้ว ใบก็เกี้ยวช่วย ตายอด นี่ ตายอดนี่ ตัน ก็คือ ก็ได้ลงซ่าน เลย เราปีนี้ ต้องเอาลูกแล้ว ภาพรวมก็ถือว่า ใบเริ่มเข้ม แตกตายอด แตกไอ้ย่างประตู ถือว่าทุกต้น อยู่แล้ว นี่ก็แต่งแน่ ก็เรียกว่าอะไรแต่งแขนงในเพื่อกระตุ้น ให้ยอดที่ร่องมันออก ก็แต่งกันยอดแรกนี่แต่งยอดร่อง ใบก็เกี่ยวเข้ม อยู่ ต้องเล่แต่งยอดร่องเหมือน กระตุ้นยอดแรกไอ้ยอดแรกกันเรา ตัดกิ่งไปแล้ว ถึงพอแต่แขนงในไม่แต่งยอดร่องแทน พอยอดร่องแต่เราแต่งหมดตั้งแต่ ยอดแรกกัน ยอดที่สองไม้ได้กระตุ้น ฉีดยาอย่างเดียวฉีดสาหร่ายกระตุ้นอย่างเดียวอันนี้ ตัดแต่งแน่กระตุ้นไปในตัว เพื่อว่า กระตุ้นโดย สาหร่าย แต่ กระตุ้นโดยการ ตัดแขนงใน ลงแลไปเรื่อยทุกปิด แบบไหนดีก็ค่อยเอาแบบนั้น นี่ต้นเล็กต้นเล็ก ก็ถือว่า แต่ข้างครับ นี่ก็หางปลาทูเหลือเมื่อนะ ถือว่าถูกต้นแล้ว หางปลาทูถูกต้นเลยนี่ภาพรวม ภาพรวม นี่ ทำไปก่อน เดี๋ยวถ้าได้พ้นมัน ก็ค่อยบอกชื่อยา ว่าฉีดไม่จะมากเหมือนเพื่อนนี่ไม่ต่าง กาว่าฉีด3 วันอุ่นเลยนี่จนว่าใบนี้กลี เป็นนะ ห้างดาบ แล้วฉีดสักทีก่อน พอห้างดาบ ฉีดอีกทีแล้วก็ไปฉีดช่วงที่ ใบกลางเม็ด ใบกลางเม็ด ก็ค่อยไปฉีด ช่วงปีลาดหลาว ช่วงปีลาดฉีด จะสมานไปเรื่อยๆนี่แตกจังแล้วตอนนี้ ถือว่า เนี่ยนี่ฉีดช้าไปเลยเพราะอันนี้บานก่อนเปื่อน พอบานก่อนเปื่อนฉีด เท่ากับฉีดหลังเปื่อน หลังจากนี่ห้างดาบเลยนี่ ถือว่านี่เสียปีถึงแล้ว เพราะว่าตอนอื่นไม่ทันบานนี่ตอนนี้บานก่อนเปื่อน ก็ถูก เปลี่ยนลงก่อนเปื่อน ช่วงนั้นคนตกหนัก เนี่ยลงแล้ว นี่ใบสภาพใบติด แต่ก็เอาตันอยู่สภาพใบที่ เปลี่ยนลงแล้ว คือใบมันยิก ยิกงอ เนี่ยไม่สวย ดูดน้ำเลี้ยงจะแล้ว แต่ไก่ น่าจะอยู่แล้วเรา หลังจากวันนี้อีก3 วันที่ลาว นี่ตอนนี้มันบานก่อนเปื่อน ออกก่อนเปื่อน ทุกเพลียกินก่อนเปื่อน พอตอนอื่นมันอยู่สภาพเป็นนี้ทั้งหมด เดี๋ยว สภาพเป็นนี้ทั้งหมด เนี่ย นี่ในนี้มันเพลียอยู่แล้วเลย ถ้าเราไม่ฉีดมัน แต่ฉีดหลังจากนี้ผมไปหาถึง ฉีดปุ๊บมันจะเข้าไปอยู่ในช่องกลีบเนี่ย ซึ่งเราต้องฉีดจากก่อนตอนนี้ พอเริ่มเป็นหางดาบเราก็ฉีดแล้ว นี่ก็พูดง่ายว่า มันไม่มีที่ไปก็ตายเลย นี่ภาพรวมก็ช่วยอยู่ เดี๋ยวค่อยมาแหล่ไม่หลังจาก ใบนี้บาน ว่า อีคุมเปลียกิม คุมเปลียคุมนอนอยู่ไหม เดี๋ยวก็มาเลยอีกที วันนี้ก็วันที่9 ธันวา นายอีกสักทีก็ ปีเกือบปีใหม่นู่นแหละ มกรานี้น่าจะลงซ่านได้มกรา กลางเดือน วันนี้ก็เหมือนเดิม ผู้ช่วย